มันไม่ใช่วันนี้ ชักไหลเต็มขาเลย
อ๋อ เขา ตู้โคตรสูง อู้ขวางโคตรไกล โอ้โหเหี้ยนั่นกันเล่นเกิน
อืมไม่ยัง โอ้กำลังถ่ายวิดีโอพอดี
จังหน่อย
จะได้ซอดเด็ดปานนี้ละบอก
บ้านได้เหมือนไอ้ไอ้ไอ้ไพ่หวังใจ
ถ่ายไว้
โอกาสเนี่ยเบอร์ที่เจ็ดบอก ขายโอกาสเลย
หมวย สิถือหัวเฮาบ่เฮาเป็นช่างภาพได้
ไอ้ไอ้อยู่บนโคกไอ้นั่นนะ โอ้ยังอยู่ไอ้นั่น
วอร์มก่อนลงสนาม
แบบว่าบ่ต้องปั้นก้อยปั้นก็ได้เด้อ ธรรมดาก็ได้เด้อบ่ต้องปั้นมันได้ก็ได้เอ้ย
พ่อมันหนูแบบ นี่แหละพ่อหมด
ซุปไปเนาะซุป
ไม่มาชียาน ตีไหนบอกว่าบีกอยู่มันคู่
ตอนนี้กำลังจะลงนะคะ
ไอ้ล่องมาเลยเจ้า
กำลังจะลง
ตีกาตีมีแตลุนไล่ข้ามมาล่อง
ลงแล้วค่ะ ตอนนี้
นี่เบิ่งหมอเจ็ดเขามีแผลสนามอยู่เนาะเขามาชียานมานี่เห็นหมอนั่นเด้อ เห็นหมอยังเบิ่งเนี่ยน่ะเห็นหมอที่
เด้อเด้อ ให้ดูนะคะบรรยากาศ แข่งกับทีมบ้านใดวัน
เดินเดินเดิน
ไปไป เอาไปดิเอาไปโอ้ยตุ่มไฟเสียเลย เฮ้ยเฮ้ย
ให้สตัด
เพชรเพชรได้
ดูดันดูดันดูดัน
ว่าจะไปเข่าเนาะ เขามีแผลสนามอยู่เขาไม่ยากที่มา
กี้นี่เกือบเขาเลย
มาเลย
เขาเป็นนักข่าว
มาเลย
สื่อที่เรา
โอ้ย
โดเรมอน
อุ้ย
ลงมาแม่ลงมาแม่
ไปมาก่อน
เป็นบ่เป็นไปไป ไปไปไป มองขึ้นไปมองไปบ้างขึ้นไปมองอ่ะ
เออ
พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขาผู้ยิงดอก
อืมที่บ้านเราเคยไปหอยอันนี้
เข้านาเนี่ยเข้านาเนี่ยทาชาตินั่น
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตัวสูงกว่า
ขึ้นวัน อ่า
ไม่ใช่เตอทาง
อย่าปวดอย่าปวดเฮ้ย
พวกทำหน่อยมางานวะ
บัวไอ้บัวไอ้บัวบัว
โอ้ย
บัว
หลอกหลอกหลอก
ไปมาดิตอนไปมาดิ
โอ้โหเล่นหนูโดนโดน
ไปมาดิไป
เออส่งให้เขาอีก
โอเคส่งเขา
เข้าใจเลย
เอาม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 า
ตุ่มเอ้ย จ้าเราไปเปลี่ยนไป วางไว้วางไว้ก่อนเฮ้ยวางไว้ก่อนนะ
การเป็นยัง
กลายเป็นคน
ยัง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 ไป เอาก็ยังไปเบิ่งเบิ่งไงเนาะ
มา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 
เอาเล่งเอาเล่ง
ก็เลย
พอพ่อ
เป็น เอ ไอ แล้วก่อนแล้วก็กลับมาเป็นคน
อ่า
เดี๋ยวคนในที่ฝ่ายเนี่ย นิด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวแลนน่ะ
อีกข้าง
ตัวไปตัวมันเลย
ตัวไปตัวมัน
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
บ่มีหยังแล้วบ่มีแล้วปล่อยปล่อยเออ ไป
เย้
ไปมาดิเอาได้แล้วเอาได้เอาได้เออ
ใจเย็นใจเย็นหายใจก่อนวางแผนหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาใส่ ไก่บางคน
จบบ่ได้เองไปมาดิ
อู้เจ้ากุดไก่
เจ้าขุดไก่
เปลี่ยนนี่ลงไปนะเขา
ก็สิเป็นยางหัวกลางสนามหมู
บ่ได้บ่ได้พอมันลงตัวแล้วหลังน่ะโอเคละไปเลย ไงตกเด้
โอ้
อ๋อมันจะออกยกเขาเซ็กแล้ว นั่นน่ะไปมาดิยิงไปเลยนะ
เอาหน่อย
เอาได้แล้วดิ
ขามหัวสับ วิน
ออกมานั่งออกบัง
เลื่อน
เลินนั่นเด้อ ใจคุณ
อ่า
เขามาผู้เดียวนึง สุดท้ายเขาขึ้นมาตาม
เปิด เออมามาดิไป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  ไปมันโดนน้ำมันน่ะไปน่ะ
โอ้ย
เขาอยู่บ่
มาตามมาตามมา
ตามมาตามมา
พวกเขาจ้อย
ตาม
เออได้แล้วบังเอา
ไปแล้วไป
โ
โอ้ย ตุ่มไอ้
เออเอาไป
ไอ้มันมันมัน
เอาหาเลยพี่เอาหาเลยเห็นป่ะ ต่อต่อก็โตนะต่อต่อ
ไอ้ผู้ยัง
ไปแล้ว
เอาก็นั่งนั่งนั่ง
ให้คือรอน่ะ
เขาได้
นี่ เบอร์สิบเอ็ดรอรอ
มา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 ดิ
ให้ผู้บ่าวก่อน
มายอมมาให้โมตุ้มนะนัดเตรียมเลยนะ
ไอ้อยู่ทางนี้
พูดตามพวก เออไปเออช่วยช่วย
บ้างอยู่เลยเนาะ
ตามตามพูดตามตามตามตัวแดงนะ
กระเตะอ่ะ
นะนะตรงกลางเขาหน่อยอย่าว่างนะ
ก็อยู่นั่งผีดีกว่า
เออพี่
เอาเขาเขา เลย ยิงแล้วประตูประตู มาเลยมาได้นี่ เอามาดิอย่าให้เขาบอล เอาเอามาดิ
มาตุ่มมามาถีบปั๊มถีบตุ้มเออดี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 
มาบอกมาบอกก่อน เออ
ดีดีดี
ไปเร็ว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 นะ
พูดไปทุ่มแม่ทุ่มให้โอ้เป็นลินน้ำ โอ้มาโอ้มา
มามาเขาไป
ใกล้ๆอ่ะ
เอามาเอา อัดขึ้นไป
มองไปให้มองไปให้มองไปให้
ฮึบ มามาดันเข้ามา วิ่งหลักเอาไปบนนึง เอาไปให้โม่วิ่งหลักนานวิ่งหลักวิ่งหลัก
ตามไปตามไป
แล่นรอดนั่นแหละเขาบังทางเลยเพื่อนเรา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ฉัน ฉันฉัน
เพื่อเตะเข่านะมึงยา
นี่นะ
เพื่อเตะเข่ามึงยานะ
เออบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่
บ่เพื่อเตะเข่า
โยมอนเบิดต้องเปลี่ยนรับกัน กำลังในหม่อนในห้องต้อง
น้องใบผู้บอก
เบิ่งแม่เบิ่งแม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าสลาใจ เออ ไปกันไปกันไปนี่ไปไปนี่
ไปเลย
เดิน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 ไปเลย
ไม่ไม่ไม่
เขาได้เขาได้เราไปชนเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเบิ้ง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  ดู กินง่ายกินง่ายเอาได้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 อ่ามาดิเอา
ซ่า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  ไปเบิ่งพอน่ะ
ไปไปเรียนไปเบิ้งพอได้ไหม เออเอ็งสองนั่น
เรื่องผู้สาวด้วยเขาสมัคร มักแพ้มา มุงเลยดิมุงเลย
เอาตัวมา
ไปดิเฮ้ยใกล้จะพูดนะ
ตัวนั่นละ เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้ว
ลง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 
เออ เดี๋ยวแต่ไหนนะ เออ
ดูมึงเอา เก็บบอลเลย
เอาไปดิมาพูดมาไปพูดดิ ไปพูดดิเอา
โทษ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  โทษครับในครับใน
โทษนะจุดโทษนะ
จานจานชน
จุดโทษนะ
โทษนะครับ ยิงเลยยิงเลย
ยิงให้ให้ให้เตรียมก่อนเลย
โอ้ย หวังดีอยู่เฮ้ยแต่ว่าสปีดต้องทัน
ไป อ่าเล่นง่ายๆนะโทษโทษนะเด้อ
ลงไปลงไปลงไป
อ่า
โอ้ยมัน
โอ้ยเล่นไม่กันนอนี่
มันจะเนื้อหรอกพวกโต้นะ